ดังนั้นถ้าคุณซื้อตอนนี้นะครับ คุณขายอีก 3-4 ปี ผมเชื่อว่าราคาไม่ตก ด้วยเหตุผลที่ไม่ตกคือมันมี R171 ค้ำอยู่ครับ R171 ก็อยู่ที่ประมาณ 700,000 นะครับ ถึงประมาณล้านหนึ่ง ซึ่งมันเคยต่ำไปหรือเลข 6 นะครับ หรือเลข 5 แต่ตอนนี้มันถูกขยับขึ้น เนื่องจาก R171 ก็ขึ้นนะครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่ามันมี R170 กับ 171 ค้ำคออยู่ทำให้ราคามันไม่ตก ดังนั้นใครซื้อรถคันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วก็สนุกนะครับ แต่ไอเดียผมเฉยๆนะ ผมเป็นคนว่า SLK ขับทุกวันได้นะครับ แต่คุณต้องขับตอนคุณอายุเท่านี้นะครับ คืออย่าอายุเยอะมากเกินไป ผม 30 กว่านะ รถมันเป็นรถที่จุดสูงลงต่ำมากนะครับเนี่ยคุณกว่าจะนั่งเนี่ยคุณต้องก้ม คือเหมือนต้องนั่งรถ เขาเรียกนะ ย่อลงไปในเบาะนะครับ ซึ่งผมว่าอายุเยอะๆนั่งแล้วเมื่อยนะ คือถ้าให้ผมขับคันนี้ไปเที่ยวนะครับ ผมว่าขับรอบนึงผมไปนะ แต่ถ้าให้แฟนผมไปนี่แฟนผมไม่ไปด้วยนะครับเพราะบอกเลยว่า